Smooth like butter, like a criminal undercover.
อ๋อ น้องกุ๊กหล่อมากลุคนี้
Pop like trouble, breaking into your heart like that. Cool shade stunner, yeah.
แทเท่มาก
Like summer, yeah, I'm making you sweat like that.
เท่อะ โอ้ยน้องกุ๊กผมยาวอ่ะ ผมม่วงด้วย โอ้ยเจาะคิ้วด้วยจ้ะ เท่หล่อมากเลย พี่ Jin หล่อมาก Jimin เท่ ถ้าเต้นสบายๆเพลงนี้ ไม่ได้แรงแบบว่าสนุกสนานเหมือนไดนาไมต์เหมือน Boy With Luv อะไรอย่างเงี้ย โหน้องกุ๊กสีน้ำเงินเลยลูก อ๋อ มัดผมนี่นะแล้วพี่โอผมสีทองเหลืองนี่แบบไม่เคยเห็นไม่เคยทำมาก่อน เฮ้ย Jin เท่ เนี่ย โหนันจุน จุน นันจุนเท่อะ <laughs> น้องกุ๊กกับพี่ Jin ตลก อ๋อ เท่อะสีเหลือง สีเหลืองดำ อ๋อถ้าเต้นแบบสบายๆแบบเพลงกวนๆไม่รู้ความหมายนะเดี๋ยวต้องไปดูความหมายว่ามันแปลว่าอะไร โอ้ยชอบอะชอบลุคแบบนี้ น้องกุ๊กผมยาวมาก อ่ะ จบแล้วเหรอ ทำไมสั้นจังอะ เฮ้โอเคค่ะ เดี๋ยวขอฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้โฟกัสอะไรเลย นอกจากความหล่อ แล้วก็ท่าเต้นนิดๆน้อยๆแต่ว่าเพิ่งรู้ว่าเป็นเพลงภาษาอังกฤษจ้า เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้เปิดซับนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มาแล้ว น้องกุ๊กหล่อมาก อ๋อไม่ได้เจาะคิ้วแต่แค่ติดใช่ไหมติดสติกเกอร์ใช่ไหมลูก ไม่รู้ ดูไม่ทัน แท้หล่อมาก ชอบท่านี้กวนดีอ่ะ อันนี้สีสวยชอบอ่ะ สีขาวดำมันแบบ มันเท่อะ แม่ลูกหัว คล้ายๆสไตล์แบบ Boy With Love กับ Dynamite จริงๆนะ เนี่ย น่ารัก เนี่ยแทลุคเนี่ยมันแบบมันได้มากเลยอะกวนมาก หล่อและกวน พี่ Jin หล่อมาก ชอบพี่ Jin เปิดผมมาก หล่อหล่อหล่อจริง Jimin เท่แล้วก็น่ารักอะ เอาผมขึ้นกับผมลงเนี่ย คนละลุคกันเลยอะดูดิพอเอาผมลงแล้วแบบเด็กน้อยมากลูก แล้วผมแบบสีน่ารักมาก ของน้องกุ๊กนี่ทำไมมันสีน้ำเงินม่วงเลยขนาดนั้นลูก สีจัดชัดมากเลย Let it go กวนตีนอะแทมกวนมากอะน้องกุ๊กมัดผมได้เลยลูกผมยาว น่ารักมากอะ พี่ Jin แบบดีดีมาก น่ารัก จุนก็แบบเท่เท่เท่ น่ารักก็ดูท่าโพสดิแล้วนึกถึงตอนไลฟ์อะ จะเป็นยังไง สีสวยนะเออเวทีแบบดีแบบ เหลืองดำ เข้าคอนเซ็ปต์ ถ้าเต้นดู cover ง่ายเนอะ แล้ว พี่ผมน่ารักอะใส่ชุดไอ้ที่เมื่อกี้น่ารักดีอะใส่ชุด น่ารักอันเนี้ย Let it go อ่ะ จบ สั้นมาก สั้นมาก งงมาก number one หล่อสุดใน MV ให้พี่ Jin ให้เลยต้องให้เลยพี่ Jin ดีมาก อันดับ2ให้แท อันดับ3ให้น้องกุ๊ก อันดับ4ให้ Jimin พี่ก้านัมจุน พี่โอ๊บเท่ากัน น่ารัก ดีอ่ะ อยากดูไลฟ์แล้วนะคะ ถ้ายังไงไปปั่นวิวกันต่อนะคะ ไปค่ะ อย่าหยุดค่ะ อย่าหยุดปั่นค่ะ เราต้องทำลายสถิติเดิมนะคะ ทุกเพลงใหม่ต้องทำลายสถิติตัวเอง ไปค่ะ โอเค ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ บายค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ